สวัสดีครับผมนาวาตรีสมบูรณ์ปารักวงศ์นะครับทำหน้าที่ ผู้จัดการหลักสูตรในหลักสูตรปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ทางน้ำ และทางทะเลนะครับซึ่งหลักสูตร ประกอบไปด้วยระยะเวลาเรียน 40 ชั่วโมงนะครับมีแบ่งเป็นภาคทฤษฎี 12 ชั่วโมงแบ่งเป็นภาคปฏิบัติ 28 ชั่วโมง ซึ่งผู้เข้าอบรมจะต้อง มีเวลาเรียน 100% ต่อเนื่อง 5 วันนะครับซึ่งภาคทฤษฎีนั้น ผู้เข้าอบรมจะต้องสอบผ่านเกณฑ์ไม่น้อยกว่า80%นะครับสำหรับภาคปฏิบัติแล้วผู้เข้าอบรมจะต้องผ่านทุก skill นะครับที่ทางหลักสูตรได้กำหนด สำหรับการฝึกปฏิบัติเพื่อให้ได้เป็นมาตรฐานเดียวกัน นะครับเราก็ใช้แพลตฟอร์มตัวหนึ่งเข้ามา ช่วยฝึกอบรมนะครับได้แก่ Google Classroom ซึ่งใน Google Classroom นะครับจะประกอบไปด้วยสไลด์กลาง แบบทดสอบก่อนเรียนแบบทดสอบหลังเรียนและก็เอกสารต่างๆซึ่งผู้เข้าอบรมจะใช้ประกอบในการฝึกอบรม นะครับซึ่ง แพลตฟอร์มตัวนี้ก็จะใช้เป็นมาตรฐานในการฝึกอบรมในรุ่นต่อๆไปแล้วก็พัฒนาเพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันต่อไปเพื่อเป็นการควบคุมมาตรฐาน ให้ผู้เข้าอบรมและก็ทางทีมวิทยากรนะครับใช้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ขอบคุณครับ